ค่ะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นกลีบที่4กันนะคะทำโซ่20เหมือนเดิมค่ะ โซ่20เหมือนเดิม1กับ2เนี่ยคือแถวที่1กับแถวที่2ของกลีบที่3กับที่4เนี่ยคือถักเหมือนกันนะคะ ถักเหมือนกันเนี่ย ถักเหมือนกัน2แถวเนี้ย ขึ้นโซ่20เหมือนกัน ขึ้นโซ่20เลยนะคะ ค่ะโซ่20แล้วนะคะต่อไปถัก x ลงมา1หลัก ถัก x แล้วก็ถัก t ถัก t 16หลักนะคะ t 16หลักแล้วก็ x 2หลัก จบเลยนะคะ ต่อไปจะขึ้นแถวใหม่แล้วนะคะ แถวใหม่ก็คือขึ้น x ดึงตรงนี้ยาวๆหน่อยนะคะดึงยาวๆนิดนึง x ลงหลักเดิม1ครั้ง2ครั้ง ตรงนี้จะไปไวๆหน่อยนะคะเพราะว่าตรงนี้ทำเหมือนกัน แล้วก็ t 2หลัก1 2แล้วก็ f ทั้งหมด14หลักนะคะ ค่ะได้14 f แล้ว แล้วก็ถัก t ถัก t ถัก x จบ1ฝั่งแล้วนะคะ ค่ะวนกลับเหมือนเดิมนะคะวนกลับโดยการถัก x เหมือนเดิมนะคะวนกลับลงมานะเนี่ยตรงนี้นะถักนี้นะ ตรงนี้ ถัก x ถัก x ถัก t ในหลักเดียวกันนะคะ เอา ยิ่งรีบอยู่ ถัก x แล้วก็ถัก t หลักเดียวกันนะคะหลักเดียวกันอยู่นะ ถัก x ถัก t แล้วก็ถัก f ทั้งหมด14หลักเลยนะคะ ถัก f ลงมา14หลักเลย ค่ะ ได้แล้วนะฝั่งนี้แล้วต่อไปจะขึ้นแถวที่2แล้วนะคะ แถวที่2ถัก x ดึงยาวๆนะคะ x ลงหลักเดิมอยู่นะคะ ลงหลักเดิม x ครั้งที่1 X ครั้งที่2ถัก T 2หลัก ตรงนี้อาจจะมีใครหลักหายบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะให้จำว่าตรงที่เราขั้นไว้เนี่ยให้เราขึ้น F นะคะ ป้าก็จะหายอยู่นะ บางครั้งเราถักตรงเนี้ย มันแน่นไปแล้วเราหาหลักไม่เจอเราเผลอข้ามไปแต่ให้จำไว้ตรงนี้ว่าเป็นเราต้องขึ้น F นะคะ ต่อไป F ทั้งหมด14หลักนะคะ F 14หลักอันนี้ออกมาก่อน ขั้นไว้ก่อนเพราะเราจะขึ้น F หลักแถวไปจะได้ไม่งง F 14หลัก2ได้ 14F แล้วนะคะต่อไปถัก V นะคะ VF หลักต่อไปถัก VF ทำ F 2ครั้ง F 2ครั้งในหลักเดิม หลักถัดไปถัก T ถึงตรงกลางนะคะตรงกลางถัก V นะคะ V นะV ถัก V ถัก V ถัก T ที่ต้องขั้นเอาไว้เนี่ยเราจะได้รู้ว่านี่คือจุดกึ่งกลางนะคะ เวลาหลงแถวเราจะได้จำได้ แล้วก็วนกลับมาเหมือนเดิมค่ะถัก T นี่นะคะแถวของเขาอยู่นี่นะ ลายเขาอยู่นี่ถัก T แล้วก็ถัก VF นะคะ ถัก T แล้วก็ถัก VF แล้วก็ถัก F ลงมา14หลักค่ะ ถัก F ลงมา14หลัก 14F แล้วถัก T 2หลัก X 2หลักเหมือนเดิม T 2หลัก แล้วก็ X 2หลัก ต่อไปจะขึ้นแถวที่3แล้วนะคะแถวที่3ของกลีบที่4 1 2 3 4ดึงยาวๆถัก x 1 x 2แล้วก็ถัก T 1 T 2ต่อไปขึ้น F ทั้งหมด 15F นะคะ 15F 1 2 3ได้ 15F แล้วนะคะต่อไปถัก VF นะคะหลักถัดไปถัก V ผ่านหัวเข็มครั้งเดียวนะคะ ถัก VF ครั้งที่1ถัก VF ครั้งที่2นี่นะคะ ทำ V 2ครั้งนะคะในแต่ละหลัก หลักต่อไป ถัก F นะคะถัก F นี่นะ หลักต่อแถวกลางแล้วนะคะจุดกึ่งกลางนะถัก F ค่ะ VF นะคะ นี่นะจุดกึ่งกลาง F ครั้งที่1ทำ V นะคะขั้นไว้ก่อนเป็นกึ่งกลาง ก็เหมือนจบหนึ่งฝั่งของฝั่งนี้ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปก็ทำ F หนึ่งครั้งหลักถัดไปทำ F นะ แล้วก็หลักถัดไปทำ V นะคะทำ V ทั้งหมด2หลักนะ VF ทั้งหมด2หลักหลักที่1หลักที่2ที่2 V แล้วนะคะแล้วก็ถักลงมาทั้งหมด 15F นะคะ 15F แล้วก็ถัก T 2หลักถัก X 3หลักถัก T 2หลัก X 2หลักนะคะ นี่นะทำ F ลงมา15หลักแล้วก็ T 2หลัก X 2หลัก ค่ะหลักต่อไปจะขึ้นตรงนี้แล้วนะคะ ขึ้นตรงนี้แล้วนะ ใส่ลวดแล้วนะคะใส่ลวดแล้วนะ เดี๋ยวขอบอกนิดนึงจริงที่จริงตรงเนี้ย มันจะต้องขึ้นโซ่ก่อนหนึ่งครั้งก่อนที่จะเริ่มแถวอะค่ะ ป้าลืมบอกไป ตรงนี้เหมือนจะมั่วๆนิดนึงนะคะแต่ให้จำหลักตรงนี้ไว้ว่า ให้ที่เราขั้นไว้เนี่ยต้องขึ้น F นะคะ ป้าลืมไปถึงสงสัยว่าทำไม ทำตรงนี้แถวหายป้าลืม โซ่หาย ใส่ลวดกัน ลวด หลักนี้ จบ3แล้วจะขึ้นแถวที่4นะคะกลีบสุดท้ายของแถวของกลีบที่4แถวสุดท้ายของกลีบที่4ใส่ลวดแล้วนะคะ ใส่ลวด ทำโซ่นั่นลวดไว้แล้วก็ลง X X 3หลักตรงนี้ X ตรงนี้ X หลักที่1แล้วนะเนี่ย ตรงนี้โซ่ X หลักที่1นะคะเห็นดูก่อน X หลักที่1 X 3หลักนะคะตรงนี้จะเป็น X 3หลักจะเปลี่ยนเป็น X 3หลัก 2 3แล้วก็ T 2หลัก ถัก T 2หลัก1 2ก็จะกิน ฝั่งของ F มา1ฝั่ง1โซ่1หลัก T 2หลักแล้วเอาออกเลยนะคะ แล้วก็ทำ F ทั้งหมด9หลัก 9F 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9F แล้วก็ทำ V ทำ VF ทั้งหมด4หลักนะคะ VF ธรรมดาทั้งหมด4หลัก VF หลักที่1 VF หลักที่2 VF หลักที่3 VF หลักที่4เสร็จแล้ว ทำ V ทำ F 1หลักก่อนทำ F หลักถัดไป1ครั้งก่อนนะคะ แล้วก็ขึ้นที่โซ่1ทำ C ทำ C เดี๋ยวตรงนี้เสือจะลืม มันจะต้องเป็น เอาใหม่นะคะมันจะต้องเป็น นี่ไม่ได้ใส่แพทไม่ได้เติมแพทไป มันจะต้องเป็น VF พันหัวเข็ม2ครั้ง เนี่ยจะต้องเป็นพันหัวเข็ม2ครั้งป้าเขียนเพชรไม่ครบ เพราะมันจะไม่เหมือนตรงนี้มันจะไม่เหมือนกิจที่ป้าทำไป นี่ครับจะต้องเป็นขึ้นมาอย่างนี้นิดนึง ตรงนี้แก้ใหม่นะคะตรงนี้แก้ใหม่นะ อุ้ย ไหนเริ่มตรงนี้นะ ได้ 9F แล้วนะคะได้ 9F แล้วพันหัวเข็ม2ครั้งทำ V ค่ะ มันจะไม่ให้คลิปยาวๆจนได้ V ครั้งที่1 V ครั้งที่2 V ครั้งที่3 V ครั้งที่4โอเคถูกต้องแล้ว เมื่อได้ 4V แล้วต่อไปถัก F ธรรมดา ลงหลักหนึ่งก่อนลงหลักถัดไปทำ F แล้วก็โซ่หนึ่ง ทำ C ทำ C นะคะ แล้วก็ทำ F ลงหลักเดิม ทำ F ลงหลักเดิม F ลงหลักเดิมอยู่ ต่อไป ทำ VF VF พันหัวเข็ม2ครั้งทำ V ครั้งที่1ต่อไปทำหัวเข็ม2ครั้ง ทำ V ลงหลักถัดมา จะเป็น 2V นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งเนี่ยจะเป็น 2V แล้วก็ V ต่อไปหลักถัดไปทำพันหัวเข็ม3ครั้ง พันหัวเข็ม3ครั้ง ทำ V อยู่นะคะ พันหัวเข็ม3ครั้ง3ครั้งครั้งที่1ต่อไปพันหัวเข็ม3ครั้งในหลักถัดไปทำ V พันหัวเข็ม3ครั้ง อันนี้พันหัวเข็มนี่เลย พันหัวเข็ม3ครั้ง ลืมประจำเลยนะคะขอโทษด้วยถักผิดๆถูกๆ ว่าจะไม่ให้งงก็เหมือนจะงงกันแล้วใช่ไหม หัวเข็ม2ครั้งหัวเข็ม3ครั้งครบแล้วต่อไป พันหัวเข็ม2ครั้งทำ V ถัดไปหลักถัดไป ครั้งที่1พันหัวเข็ม2ครั้งลงหลักถัดไป ทำ V นะคะ ครบโอ้โหก็จะครบได้ จำง่ายๆนะคะคือเนี่ยพันหัวเข็ม2ครั้ง2หลัก พันหัวเข็ม3ครั้ง2หลัก แต่เป็น V นะคะพันหัวเข็ม2ครั้ง2หลักเป็น V เหมือนกัน ต่อไปจุดกึ่งกลางแล้วนะคะ จุดกึ่งกลางตรงนี้จะพันหัวเข็มครั้งเดียวพอนะคะ พันหัวเข็มครั้งเดียวพอจุดกึ่งกลาง ครั้งที่1ต่อไปพันหัวเข็มพันหัวเข็มครั้งเดียวลงหลักเดิมอยู่นะคะ ครั้งที่2แล้วก็ทำโซ่ไป1แล้วก็ถัก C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  โซ่2ครั้งโซ่2หลักตรงนี้ ต่อไปถัก F ลงหลักเดิมอยู่นะคะทำ F หลักเดิมอยู่ทำทั้งหมด 3F นะคะ แต่ F กลางเนี่ยเราจะทำ C จบหนึ่งฝั่งแล้วนะคะ แล้วก็ย้อนกลับค่ะทำพันหัวเข็ม2ครั้ง ลงหลักถัดไป เป็นไงวันนี้ทำงานตะกุกตะกัก อีกแล้วครับท่าน พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงหลักเดิมอยู่นะคะได้1พันหัวเข็ม2ครั้งหลักถัดไปครั้งที่2นะคะ ทำ V นะ นี่ต่อไปพันหัวเข็ม3ครั้ง พันหัวเข็ม3ครั้งทำ V ลงหลักเดิม ต่อไปพันหัวเข็ม3ครั้งอีก1ครั้ง ทำ V นะคะ ได้แล้วต่อไปทำ VF พันหัวเข็ม2ครั้งอ่ะ เหมือนเดิม หลักถัดไป พันหัวเข็ม2ครั้งทำ V พันหัวเข็ม2ครั้ง ได้1หลักพันหัวเข็ม2ครั้งหลักถัดไป พันหัวเข็ม2ครั้ง ต่อไปทำ V ด้วยการทำพันหัวเข็มครั้งเดียวนะคะ VF แล้วก็โซ่1ถัก C นะคะทำ C แล้วก็ทำ F ลงหลักเดิม ก็จะได้ตึงๆอย่างนี้แล้วนะคะ ต่อไป พันหัวเข็ม2ครั้งทำ V ทั้งหมด4หลักนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งทำ V 1หลัก2หลักพันหัวเข็ม2ครั้งนะ หลักที่3หลักที่3ต่อไปหลักที่4 4หลัก ครบนะ1 2 3 4แล้วก็ทำ F ลงมา9หลัก F 9หลักแล้วก็ T 2หลัก X 3หลักจบเลยนะคะ นี่ค่ะกลีบสุดท้าย กลีบที่4กลีบสุดท้าย ตรงเนี้ยป้าลืมบอกไปว่าที่จริงมันจะต้องโซ่ก่อนจะขึ้นหลักแต่ละหลักเนี่ย ตรงนี้ต้องเป็นโซ่ก่อนนะคะ ตั้งแต่แรกเลยป้าก็ไม่ได้บอกเลยเนี่ย ป้าก็ถักไปเลย ยังสงสัยอยู่ทำไมไอ้นี่หาย ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไป ประกอบรีดๆแล้วก็ประกอบก่อน เจอกันในคลิปประกอบนะคะ